สวัสดีครับเพื่อนๆ เมนูวันนี้ แกงโครงไก่ มีใครเคยกินบ้างทุกคน <laughs> นึกถึงตอนเด็กๆนะทุกคนโครงไก่โครงละห้าบาทนะ แกงกินตลอดเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้กินแล้วนะ นึกถึงตอนเด็กๆก็เลยวันนี้แกงโครงไก่ให้น้องๆกินนะทุกคน ก็อร่อยอยู่นะเนื้อเยอะอยู่นะเนื้อติดเนื้อเยอะอยู่ นี่ก็เป็นอันที่เรียบร้อย แกงโครงไก่นะทุกคนเนื้อเยอะอยู่นะ ว่าไป อร่อย จะมีเอกระดูกอ่อนนั่นนะตรงตรงนี้นะทุกคน เนี่ยเป็นกระดูกอ่อนนะ อร่อยนะตรงนี้นะทุกคน เวลาเคี้ยวแล้วดังกึกกึกกักกักนะทุกคน <laughs> นึกถึงตอนเด็ก ตอนเด็กกินบ่อยนะโครงละห้าบาท นี่ แกงไปแห้งๆแบบนี้นะทุกคน อร่อย